นข้างล่างเฮ็ดใกล้จะเต็มพื้นที่ บ่มีหม่องลง บ่มีหม่องไป หันไปใส่กระถางแล้วจ้าพี่น้อง แม่ลำไพ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องปรุงดินเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากกระถางที่เฮาใส่ผ่านไปแล้ว เพิ่งรื้อผักออกไป จะใส่ไปเลย คือแม่ลำไพบ่ได้ค่อยได้พักดินจ้ะ บ่มีเวลาพักดิน คือเอาออกกะรื้อแล้วกะปรุงใหม่เพิ่มแล้วกะคือใส่ไปเลย เดี๋ยวแม่ลำไพสิมีวิธีการแบบใดกะ เดี๋ยวแม่ลำไพสิพาพี่น้องมือใหม่ไปเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับการใส่กระถางเก่า ดินเก่าของเฮาใส่ไปเลย สิเฮ็ดแบบใด แม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเอาแนวทางตรงนั้นจ้ะพี่น้อง สำหรับมือใหม่ ตรงนี้พื้นที่ข้างล่างก็ใกล้สิเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง ยังเหลือกล้าเบี้ยมะเขือแล้วก็มะเขือเทศอีกที่แม่ลำไพยังบ่ทันได้มีตรงลง ก็เลยคิดว่าจะใส่กระถางเอาจ้ะพี่น้อง จะเปลี่ยนกระถาง แม่ลำไพเพาะใส่กระถางน้อยไว้ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ให้เพิ่น ก็ตั้งใส่กระถางไว้เลยจ้ะพี่น้อง กล้าเบี้ยมะเขือ เบี้ยมะเขือตัวนี้ก็แม่ลำไพเพิ่งใส่ปุ๋ยให้ไปรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็ซุ้มถั่วตรงนี้แม่ลำไพก็เอาฟักทองมาใส่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง คือก็จะให้เขาขึ้นนำกัน ผสมผสาน แม่ลำไพชอบปลูกแบบผสมผสาน เพราะว่ามันได้ประโยชน์หลากหลายจ้ะพี่น้อง แต่มันก็ได้ผลทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ได้ผลหมด เบิ่งกระเจี๊ยบแม่ลำไพแก่เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพลืมตัว ลืมว่ามาปลูกไว้ในป่าข้าวโพด เบิ่งจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพลืมแหม พุ้นหลายต้นอยู่ <laughs> ลืมว่าเจ้าของมาปลูกไว้ในป่าข้าวโพด ใกล้สิได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง แป๊บๆเดียวเห็นบ่ แม่ลำไพเฮ็ดเกษตรแบบบ่นับเวลา บ่กำหนด บ่คำนวณเวลาว่าข้าวโพดได้จักมื้อ รู้แต่ว่าคือปลูกผักได้เก็บเร็ว ปลูกผักเฮ็ดจั่งใดได้เก็บเร็ว ได้ขายเร็ว ได้กินเร็ว แค่นั้นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคร่าวๆเอา ก็สิบ่นับมื้อนับเว็นแบบเป็นจริงเป็นจังปานนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเกษตรจะไปนับมื้อแบบจริงจังปานนั้นจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เฮาซีเรียส <laughs> เฮ็ดแบบเพลินๆจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบเพลินๆไป คือรู้แต่ว่างามเร็วจ้ะพี่น้อง รู้แต่ว่างามเร็ว ได้กินเร็ว ได้เก็บเกี่ยวเร็วก็เอาแล้วจ้ะพี่น้อง แต่บ่ได้ไปนับมื้อ คร่าวเอาจ้ะพี่น้อง เบิ่งจากคลิปที่ว่าทำลงไปแล้ว <laughs> ว่าได้จักมื้อ แค่นั้นจ้ะพี่น้อง แค่นั้น ข้างล่างแม่ลำไพก็ใส่เกือบเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้คือใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้รอบสอง ยังบ่ทันได้มาเสร็จ ตัวนี้จะเป็นกะหล่ำ กะหล่ำห่อ เขาขึ้นช้ากว่ากะหล่ำดอกจ้ะพี่น้อง กะหล่ำดอกเขาจะงามเร็ว ฟ้าวเป็นดอกจ้ะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นบรอกโคลี ใส่มาแล้ว ฮอดนี่แล้วจ้ะ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นไป ยังบ่ทันได้สุดปานใด คอยทยอยปลูกไปเรื่อยจ้าพี่น้อง ตรงไหนที่ว่าเฮาเอาลงดินได้ก็เอาลงดิน ปลูกใส่กระถางถามว่ามันดีบ่ มันก็ดีไปคนละแบบจ้า สำหรับการปลูกผักใส่กระถางกับปลูกลงดินมันสิเป็นคนละแบบ สำหรับปลูกลงดิน เพิ่นจะชอบงามต้น เพราะว่าเพิ่นเดินรากหากินอาหารได้ไกล สถานที่เพิ่นกว้างขวางจ้าพี่น้อง เพิ่นก็เลยต้นสิใหญ่สิงาม แล้วก็สิทนกว่าปลูกใส่กระถางเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางการปลูกใส่กระถางก็สำหรับคนที่ว่าบ่มีพื้นที่ พื้นที่บ่เหมาะสม เป็นหินเป็นปูนประมาณนี้จ้าพี่น้อง ถ้ามีสิทธิ์เลือกก็เน้นเป็นลงดินจ้าพี่น้อง โซนข้างล่างแม่ลำไพจะทำเป็นลงดินเลย เพราะว่าข้างล่างนี่ พื้นที่ตรงนี้เป็นสิบๆ ปีแล้วจ้าพี่น้อง ที่ปล่อยทิ้งไว้ แม่ลำไพก็เลยลงมา เพิ่งเข้ามาเฮ็ดเอาปีนี้ล่ะ เพิ่งเข้ามาเฮ็ดได้ 3 เดือน ตรงนี้จะเป็นแตง แล้วก็คะน้าเห็ดหอม กวางตุ้ง ถั่ว ผสมผสานคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง แม่ลำไพชอบปลูกแบบผสมผสานให้ได้หลากหลาย ได้หลากหลาย เหลือนิดหน่อยจ้าพี่น้องตรงนั้น ไว้ถ้าใส่มะเขือ กะสิเหลือนั่นก็คือจะใส่กระถางไว้นำ กะสิมีถั่วลันเตานำจ้าพี่น้อง ถั่วลันเตาก็หลายอยู่จ้าพี่น้อง เพาะใส่กระถางไว้หลายอยู่ แต่ว่าสิเอาลงดินนำ แล้วก็สิใส่กระถางไว้นำ เพราะว่าถั่วลันเตาปลูกใส่กระถางก็ได้ผลดี ก็ได้ผลดีคือกันจ้าพี่น้อง แม่ลำไพให้ปุ๋ย เพิ่งให้ปุ๋ยไปสองมื้อจ้า ให้ปุ๋ยเป็นรอบสุดท้ายแล้วจ้า รอบแรกแม่ลำไพใส่ตั้งแต่เริ่มปลูก เพราะว่าแม่ลำไพเพาะใส่กระถาง ย้ายต้นกล้าใส่กระถางไว้แล้ว รอบที่สองก็เลยใส่มื้อวานก่อนก็คือจบจ้าพี่น้อง รอบนี้คือจบแล้ว พอแล้ว เพราะว่าเขาสิงามเกินไป แต่ว่ากะหล่ำแล้วก็กะหล่ำดอก ต้นงามเท่าใดแฮ่งดอกใหญ่จ้าพี่น้อง ต้นงามแฮ่งงามแฮ่งยิ่งดอกใหญ่ แต่ว่าเฮาก็บ่อยากสิ้นเปลืองจนเกินไปจ้า ถ้าอยากให้งาม งามใบงามต้นดอกใหญ่ ให้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอก หรือว่าใส่ขี้งัวขี้ควายขี้ไก่ แล้วแต่เฮาสิมีเนาะจ้าพี่น้อง เอาแต่ที่เฮามีก็แล้วกัน มีอันใดก็ใส่อันนั้นจ้าพี่น้อง ง่ายๆ แม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเบิ่งการใส่ดิน <coughs> กระถางเก่าจ้าพี่น้อง <coughs> แม่ลำไพถอนขายแล้วจ้าพี่น้อง โพสต์ไปบ่ทันได้กี่มื้อ ได้ขายแล้วจ้า <laughs> ขายแล้ว ผักชีก็หมดไปแปลงหนึ่งแล้วจ้าพี่น้อง ผักชีแปลงนี้ก็น่าจะเป็นมื้ออื่นจ้าพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อเริ่มถอนขายแล้วจ้าพี่น้อง ก็งามแล้วจ้า ก็งามแล้ว บ่กี่มื้อเอง ว่าเพิ่นสิบ่ได้ขายง่าย แต่เพิ่นก็สิได้ขายแล้วจ้าพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ งามขนาดนี้แล้วก็คือขายเลยจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปจ่งไว้โดน เดี๋ยวเขาจะเปื่อยเนาะ แล้วก็จะล้มลง เพราะว่าแม่ลำไพเน้นแบบว่าหว่านถี่ๆ เพื่อสิได้ขายเร็ว <coughs> แปลงนี้หมดไปแล้วจ้าพี่น้อง แปลงนี้ได้เงิน 200 ลงทุน 10 บาทได้เงิน 200 ยังเหลือต้นหัวไชเท้าอีกจ้าพี่น้อง ปล่อยให้หัวไชเท้าเขาอยู่นี่ บ่โดนเขาก็จะเป็นหัวแล้วจ้าพี่น้อง เห็นบ่ นี่ หัวไชเท้าแม่ลำไพ อันนี้ก็ใกล้สิได้ถอนขายแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่ หัวบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง เบิ่งสวยๆ เด้อจ้าพี่น้อง ใกล้สิได้ถอนขายแล้วจ้าพี่น้อง คอยทยอยต้นใดหัวใหญ่เฮาก็คอยถอนขายไปเรื่อยจ้า สำหรับมื้อนี้แม่ลำไพสิมาเอาวิธีปรุงดิน ปรุงดินเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่ ดินเก่าเฮาออกจากกระถางแบบนี้ เฮาก็สามารถเอามากลับมาใส่ใหม่ได้จ้าพี่น้อง เฮาก็ตีให้เพิ่นละเอียดจ้าพี่น้อง เฮาก็ใส่ค้อนใส่หยังทุบให้เพิ่นละเอียดแล้วเฮาก็สามารถนำมาใส่ได้ แต่สำหรับกระถางแบบนี้ แม่ลำไพสิใส่ไปเลยจ้า ถอนผักออกไป ออกไปกิน ออกไปปลูกหม่องใหม่ ก็สามารถใส่ไปได้เลยได้จ้าพี่น้อง แม่ลำไพบ่ได้ตากดิน เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดจ้าพี่น้อง พื้นที่มีจำกัดแล้วก็เร่งนำเวลา แม่ลำไพเพาะคะน้า เอ้ย เพาะผักสลัดไว้หลายจ้าพี่น้อง เริ่มสิเอาลง เริ่มลงกระถางจ้า เพราะว่าสลัดนี่แม่ลำไพสิเน้นปลูกใส่กระถางเลยจ้าพี่น้อง กระถางเก่าแบบนี้เฮาก็ส่งดินขึ้นมาจ้าพี่น้อง ส่งดินขึ้นมา ถ้ามันหลาย ถ้าดินมันหลายเฮาก็สามารถตักดินออกไป แม่ลำไพตักออกไปแล้ว จ่งไว้แค่ครึ่งกล่องโฟมนี่แหละจ้ะ แล้วก็แกบจ้ะพี่น้อง ปุ๋ยคอก กระถางกล่องโฟมแบบนี้ เติมเข้าไป จ่งไว้ดินไว้ครึ่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ่งดินไว้ครึ่งหนึ่ง เฮาก็พรวนๆ ส่งเพิ่นขึ้นมา นี่จ้ะพี่น้อง ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง กระป๋องส่ำนี้ล่ะ ปุ๋ยคอก แล้วก็แกบ อย่างละเท่ากันจ้ะพี่น้อง อย่างละเท่ากัน ประมาณนี้ แต่ที่ขาดบ่ได้ก็คือปูนขาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาใส่ดินเก่า ใส่ดินใส่ไปเลย เฮาบ่ได้พักหน้าดิน หรือว่าพัก แม่ลำไพก็ใส่คือเก่าจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพคือขาดบ่ได้ก็คือปูนขาวกำหนึ่งโรย เฮาก็สามารถส่งๆ แล้วเฮาก็สามารถปลูกไปเลยจ้ะพี่น้อง จะเอาสลัดแบบนั้นมาเหน็บไปเลยก็ได้คือกันจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพสิเหน็บสลัดนั่นล่ะ แต่ว่าเอฟซีหลายคนบอกว่าปูนขาวหาซื้อบ่ได้ ใส่โดโลไมต์แทนได้บ่ ได้จ้าพี่น้อง โดโลไมต์ดีกว่าปูนขาวอีก แต่ว่าแถวบ้านแม่ลำไพเพิ่นบ่เอามาขาย เพราะว่าเพิ่นว่ามันแพง คนบ่ใส่ คนใส่แต่ปูนขาวจ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดมีก็ใส่ได้คือเก่าโดโลไมต์จ้าพี่น้อง เอาโดโลไมต์มาใส่ก็ได้ หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้เกษตรอำเภอ ใกล้เกษตรจังหวัด ก็ไปขอเด้อจ้าพี่น้อง ไปขอเอานำเพิ่น เพิ่นบ่แพง เพราะว่าเพิ่นเอามาไว้แต่แจกประชาชนนั่นทั่วไปนั่นล่ะ เพราะว่าแม่ลำไพเคยคลุกคลีอยู่กับเกษตรอำเภอเพิ่น แม่ลำไพ ถ้าแม่ลำไพได้ไปทางอำเภอ แม่ลำไพก็ไปขอเอานำเพิ่น เพิ่นก็ให้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ไปขอเอาก็ได้จ้า ถ้าบ่มี ถ้าหาซื้อบ่ได้ก็ไปขอนำเพิ่น ส่วนมากเพิ่นสิมีแต่โดโลไมต์ โดโลไมต์ก็ใช้ได้คือกันจ้า ดีคือกัน นั่นล่ะมันดีจ้า แต่ว่ามันแฮงแพง ส่วนมากร้านเกษตรเพิ่นสิบ่ค่อยเอามาขาย เพิ่นว่ามันแพง คนบ่ค่อยใช้ คนสิใช้ปูนขาวแค่โลละ 10 บาทเองจ้าพี่น้อง แต่ว่าโดโลไมต์โลละแพงกว่ากันอยู่ แต่แม่ลำไพก็บ่รู้ว่าแพงกว่าเท่าใด แต่ว่าเพิ่นว่ามันแพงกว่ากัน เพิ่นบ่เอามาขายจ้าพี่น้อง สำหรับสูตรปรุงดินก็แค่นี้จ้าพี่น้อง ง่ายๆ ปรุงดินเพิ่มได้อจ้าพี่น้อง สำหรับกล่องโฟมที่เฮาปลูกผ่านไปแล้ว แต่ว่าเฮาสิปลูกอีกรอบสองรอบสาม เฮาสิปลูก เฮาก็เอาดินออกสักครึ่งหนึ่ง เฮาก็มาเอาแกลบใส่ประมาณส่ำนี้ แล้วก็ปุ๋ยคอกใส่ประมาณส่ำนี้ ก็สิได้หน้าตาประมาณส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ก็สิได้แบบนี้ นี่ ก็โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ปลูกได้แล้ว นี่ งามชัวร์จ้ะพี่น้อง ปลูกได้กินแท้แน่นอน หรือว่าสิปลูกหัวไชเท้าก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ปลูกใส่กล่องโฟมแบบนั้น สิปลูกก็เหน็บเหน็บเหน็บเป็นเม็ดเป็นเม็ดห่างๆ กัน พอประมาณ แล้วก็คือโอเคเลยจ้ะพี่น้อง ปลูกได้เบิด ดินส่ำนี้ล่ะปลูกได้จ้ะ ปลูกหยังก็งามจ้ะพี่น้อง ปลูกหยังก็งาม ถ้าสูตรดินแบบนี้เนาะ แต่ว่าขาดบ่ได้ก็คือปูนขาวจ้ะพี่น้อง หรือว่าโดโลไมต์ก็ได้เด้อ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่สิเกิดนำแปลงเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับแม่ลำไพบ่ค่อยได้พักดินจ้า จะใช้สูตรนี้ตลอดจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หวังว่ามือใหม่คงสิปลูกผักได้สวยได้งามได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง เอามาอวดกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ <laughs> ก็อยากเห็นคือกันละจ้ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องเฮ็ดสำเร็จเฮ็ดได้กิน แม่ลำไพก็ดีใจจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพตลอดจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ